สอนการฝึกกล้ามเนื้อขา ด้วยการใช้ดัมเบลนะครับ squat ด้วย การ ใช้น้ำหนักคือดัมเบลสองข้างข้างละ6กิโลนะครับไม่หนักนะไม่หนักสำหรับคุณเสรีไม่หนักหรอก โอเคจับไปขึ้นมาครับขยับมาใกล้ๆขยับเท้าสืบเท้ามาใกล้เหมือนนักกีฬายกน้ำหนักนะเวลาเขาจะยกเหล็กยกอะไรขึ้นนะ หนึ่งสองสามตึ๊บเก่งหลังนิ่งๆครับ step ที่1 step ที่2ไปเลยครับ10 13ทีนะครับตั้งไว้ครับแอนหลังให้กระดูกสันหลังเราตั้งตรงนะครับ ไป balance ร่างกายให้ดีนะครับหนึ่งสองสามนั่งลง up หนึ่งไม่ดีครับเทน้ำหนักไปที่ก้นเยอะๆหน่อย สองดีครับ สาม สี่ ห้าเร็วกว่านี้ก็ได้ครับ หกช้าหนักครับไป เจ็ด แปดดีแล้วครับ เก้า 10 หนึ่ง แอนหลังไว้ตลอดนะครับสอง เกร็งๆไว้ สามได้ไหม15ได้ไหมดีมากเก่งมากครับ สี่ เวลาขึ้นเข่าอย่าบิดนะครับขึ้นตรงๆเลยไปลง โอเคครับเก็บครับ step ที่หนึ่ง up ลง วางลงข้างล่างครับ โอเค พยายามเวลาลงพยายามเอนก้นไปข้างหลังนะครับเอนก้นไปข้างหลังเหมือนเวลาเล่น ท่า deadlift นะครับเกร็งๆเอา อย่างนี้มันมาทำทีมัน เข่าเนี่ยอันตรายมาก กว้างปลายเท้าแบะของข้างเยอะๆโอเค นั่งลงครับโหนเลย หนึ่งสองสาม ดีครับหนึ่ง เวลาขึ้นเร็วๆ up สองเกือบแตะพื้นเลยลงให้ฉากๆสาม สี่ ห้า หก เจ็ดลงลึกเลยครับ เกือบแตะพื้น แปด เก้า 10ปล่อย5ที ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ วันโม ดีครับยืนตรงโอเคย่อลงอีกทีหนึ่งย่อลงอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามปึ๊บวางไว้ตรงนั้นแหละแล้วก็ยืนตัวเปล่าครับเจ๋ง